ขณะนี้การเผาขยะ ที่ตำบลบ้านกาด กระบวนการ เผาได้เริ่มขึ้น กระบวนการเผาได้เริ่มขึ้นทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อม
มี
ได้
ขวดนี่ไงมีไหมขวดนี่ป่ะเนี่ยขวดไม่ไอ้ขวดไอ้โซดาอ๋อโซดาก็มีโอเคถ้ามีเพื่อนนะ ไม่ จับไป เดี๋ยวจับเข้าไปจับไปพวกเราเอาไปจับไป
เอาว่าไหม้รุนแรงไหม เขาไหม้ ดันเข้าไป ดันเข้าไป
เอาแล้วเข้ามาเยอะ ตามโลกแล้ว
เตามันเซ็ตตัวแล้วตอนนี้ ความร้อนมหาศาล ตอนนี้ไปที่600 ถึง 800 องศาแล้ว
ให้มั่นใจป่ะ เดี๋ยวผู้ว่ามาได้มั่นใจผู้ว่ามาได้
ดันเข้าไป ดันเข้าไปดันเข้าไป
ไปหมดเลย
ใส่หมดเลย
ลมหายใจบ้างนะเดี๋ยวคน
แล้วไม่เป็นไรแล้ว พอมันได้ความร้อนอ่ะตอนนี้มันเขาเรียกว่าไฟมันตื้อแล้ว
แก๊สปิดเลย
ปิดแล้ว ความประหยัดพลังงานตรงนี้ไงเราปิดแก๊ส ปุ๊บ
พอละพอละพอละอย่าไปให้มันแน่นเกิน
100องศา
ถ้ามันแน่นเกินเดี๋ยวไหม้อ่ะ
ไม่เป็นไรมันก็ต้องได้เยอะแยะ มันเจอความร้อนมันละลาย
เจอความร้อนละลาย
วางมือ
หมุนข้างหนึ่งอ่ะหมุนข้างหนึ่งหมุนกลับหมุนกลับเออ
ปิดก่อนปิดเตาก่อน
ปิดก่อนปิดเตาก่อนปิดเตาก่อน
นี่ขนาดตัวเล็กนะถ้าตัวใหญ่ไว้กว่านี้
โอ้โหมหาศาล
เอานี่เข้าได้อีกนะ รอบน